เลยถ้าหันไปคุณเห็นแน่นอนอันนี้งานมิราดคาร์ดิโอคุณผู้ชมคะเมอร์คิวรี่หลาซะสาตัวขนาดนี้รู้สึกเสื้อเราจะกินไปกับรถเลยนะคะหนู หนูไม่ได้ตั้งใจใส่มาเชียแค่นันจริงป้ะจริงเหรอคะพี่แป้งแาบ้านไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้มาด้วยกันหนูไม่ได้เป็นคุยตี้ให้รถคันนี้ไม่ไม่ได้มาจากสัญญาซาวส์ไม่ใช่ไม่ได้มาจากสัญญาซาวคันนี้มาจากสัญญาซาวนะคะส่วนเรามาจากเก็กเซอร์ซาวค่ะต้องไม่เกี่ยวกันคุณผู้ชมค่ะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ลงแข่งขันนะคะในรุ่นของเสียงดังแต่เสียงดีสมัยนี้คุณผู้ชมค่ะนอกจาก เครื่องเสียงดังแล้วเนี่ยจะต้องให้รไรละเกียดเสียงที่ดีด้วยไม่ใช่ดังจนเราฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่าดังแล้วยังต้องดีด้วยคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลงแข่งขันในรุ <c oughs> ่นนี้เช่นเดียวกันค่ะเป็นรถที่เรียกว่าโคตรลำโพงไม่ดังก็ไม่รู้จะว่ายังไงลแล้วนับลำโพงไหมออนนับแปะเออให้จบกอนไปนับลำโพงดีกว่าคุณผู้ชมค่ับ่สวยเลย สองดอกครับ92ดอกเลยเหรอคะครับรุ่นนี้92ดอกเลยเหรอคะรุ่นนี้<ถ>เป็นรุ่นที่ไม่กำหนดอ๋อไม่กำหนดลำโพงใช่ครับรุ่นใหญ่สุดร,รุ่นใหญ่สุดด้วย<อ>92ดอกค่ะคุณผู้ชม92ดอกเลยนะคะเนี่ย ซาครับอันนี้ทีมทเอคิงของ k อ n g งคอมปูปบปูปบปูปบกิงคอมแบบนั้นเลยแล้วเอารถยมาแข่งรุ่นอะไรคะวันนี้2องพกับโคฟี2สองอ๋อคือสอรุ่นเลยอะคะแล้วแข่งไปหรือยังคะแข่งแล้วครับแข่งแล้วผลเป็นยังไงบ้างกรรมการว่ายังไงบ้างรอรุ่นผลแข่งแนนตอนเย็นครับอ๋อแล้วเขามีแบบว่าคอมเมนต์อะไรให้เราฟังไหมก็มีนิดหน่อยครับโดนอะไรโดนอะไรโดนเรื่องอะไรโดนเรื่องอะไรเอาภาพรวมๆก็ ไม่มีอะไรมากครับมีมีมคะแนนไม่มีอะไรมากคะแนนตกแต่งว่าอยากได้แชมป์มากก็ไม่มีอะไรมากก็แค่อะเอาแชมป์กลับบ้านใช่ไหมผู้ชมดูมั่นใจเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมหนูว่านะคะแนนงานตกแต่งต้องเต็มแน่เลยอะเต็มปะก็น่าจะคือสรุปไ่ดูแผงคะแนนเลยกรรมการ จะดูป่ะคะไปไม่ดูเลยไม่เขาล่อลุ้นตอนประกาศลลเลยทีเดียวไอ้ยาไม่ควรชอบอะไรตื่นเต้นนะคะเนี่ยต <c oughs> อนเดียรนที่เขาตื่นเต้นมากพูดเลยเดี๋ยวหนูพาไปดูค่ะคุณผู้ชมข่าวว่ารถคันนี้งานซาวจ๋งขนาดไหนไปดูกัน รถอีกคันหนึ่งกันแล้วค่ะที่เอามาแข่งขันในวันนี้รถคันนี้เป็นรถจากที่ไหนและเอามาแข็งรุ่นอะไรคะครัเป็นแก่รถคันนี้มาจากร้านแมนออโต้ซาวนะครับมาจากทีมอาร์คโอดีโอแมนออโต้ซาวภูเก็ตมาครับผมมากลาจากภูเก็ตเลยครับ เ,เรื่องงานนี้โดยเฉพาะครับเราแข่งไปยังคะกรรมการฟังเสียงให้คะแนนไปยังก็แข่งไปแล้วครับกรรมการฟังเสียงกรรมการก็คอมเมนต์ค่อนข้างดีนะครับ <hum> รุ่นรุ่นรุ่นนี้แข่งในรุ่นฟันนี้6กหมื่นงบประมาณไม่เกิน6กหมื่นบาทครับผม <charming> เป็นลูกคา้าใช่ครับเป็นรถลูกค้าครับของทางร้านแมนดาร์สาภูเก็ตอยากจะร่วมกิจกรรมทางร้านก็เลยพารถลูกค้ามาแข่งครับผม เดียวเดียวหกหมื่นนี้เขาเลือกอะไรลงไปบ้างะคะในงบประมาณนี้ในงบประมาณนี้ก็เป็นอุปรกรณ์หลักอ่าเป็นฟลอนด์เป็นพาวเวอร์แอมเป็นลำโพงแล้วก็เป็นซับครับผมเท<ม>่านี้ไม่รวมค่าติดตั้งครับผมขอ,ของอาร์กิวของอาร์กทั้งหมดเลยว่าครับของอาร์กิวทั้งหมดแต่ว่าพาวเวอร์แอมเป็นของเพอร์포เรนท์ครับอ๋อก็คืองบประมาณไม่เกินหกหมื่นครับกรรมการคอมเมนต์ดีด้วยครับผมมีลุ้นก็มีลุ้นครับก็ลุ้นอยู่ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าถ้วยรางวัลจะเดินทาง ขอบคุณค่ะไปดูแมวว่าข้างในเขามีอะไรไปดูกันไปลุยเห็นว่ามีสาวสาวนี่แหละมีสาวสาวด้วยมีสาวสาวมีสาวสาวเปิดี๋ยวดูว่าฉันแก่เขาเปิดให้เขาหน่อยเถอะมาดูมาดูสาวสาวกันอ่าวันนี้เขามีสาวๆนะครับ เราไปทล้วงหมดแล้วเราไปวันนี้เราต้องแต่ทั้งหมดเจ็ดคันค่ะมาทั้งหมดเจ็ดคันเจ็ดคันเจ็ดคันแบ่งเป็นกี่รุ่นยังไงจะเป็น SQ 3คันแล้วก็ SQX 4คันมีรุ่นกี่คันคะมาเจ็ดคันก็น่าจะมาคันคันรุ่นท้าคันอีกสองคันที่เก็บไว้ทำไมเขามาสแปร์อ๋อสป็นต๊ะสำรอง ตัวไหนเป็นตัวจริงตัวไหนเป็นตัวสำรองหรือจริงๆแล้วเป็นตัวจริงทั้ง7คันเลยไปดูค่ะ เดี๋ยวหนูดูก่อนว่าเขามุงอะไรกันนะเหมือนมีลัคกที่ดอเห <ไป S 1> มือนมีของรางวัลเดี๋ยวหนูหมุไปด้วยเเกิร์ไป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 ดูเอเกอริเเกร์นะ ก็มาถ่ายในสตอร์ซาโมมิลนะคะคอร์สเอ็กโเล่มที่110ค่ะถ้าเปรียบเต็งเป็นอาหารคิดว่ารสชาติของเต็งเป็นอะคิดว่ารสชาติของเต็งเป็นต้มยำค่ะเพราะว่ากลมกล่อมเข้มขนแล้วก็แซ่บมือ โบตี้เลือกนอนหลายคนค่ะเพราะว่าโบตี้ชอบความอุ่นปากผลงานซาโมบิลคาร์เอ็กเกิลฉบับที่110ค่ะบ๊ายบาย สรุปสาของเอ็กเซอร์ซาวในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าเราไม่ต้องการรู้ผลว่าใครแพ้ใครชนะในเวทีแห่งนี้คุณผู้ชมรู้แต่ว่าทุกคนที่มาตั้งใจที่จะพัฒนานงานของตัวเองฝีมือการติดตั้งของเรเพื่อผู้บริโภคและความจเจริญเติบโตการพัฒนาทุกอย่างของวงการเครื่องเสียงในประเทศไทยวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะสปอนเซอร์ใจดีนะคะเทวาวิกาชลบุรีค่ะเครื่องเสียงอัลพาค่ะร้านติดตั้งเครื่องเสียงมิราดค่ะ ออดิโอค่ะยู c ิซิลชัยค่ะออดิโอค่ะรักสาวสร้างความสุขทุกเส้นทางพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะเป็นประจำทุกวันศุกร์สนสุขสุขสุดค่ะเวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งน,นะคะทางช่องสปีดแชนแนลทูวิชั่น690บาทค่ะช่องใหม่นะคะอย่าเปิดเท่าผิดนะใช่แล้วค่ะใครมีรถติดตั้งเครื่องเสียงดีๆเจ๋งๆก็ ส่งรูปมาที่แฟนเพจได้นะคะใครอยากจะร่วมพูดคุยสนุกสนานแฟนเพจของเราเซิร์ชคำว่า e X เซิร์ฟสาในนั้นเลยแล้วก็ y o u t u b e ด้วยค่ะเซิร์ชคำว่า e X เซิร์ฟชาเช่นเดียวกันครบและราตรีสวัสดิ์ขออนุญาตไปดูคำติดตาเครื่องเสียงไปดูคำแข่แขนเครื่องเสียงกันต่อว่ยไปเลย